หา ตุ อัม ทีฆรตังหิตายาสุขายา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ วาคาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ ปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
อันตมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพภาคณมะกรังกโรมะเส
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โคปนาภะคะวันตังเอวังกัลยาโนกิติสัทโธอภุคโต อิติปิโสภะคะวะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
เวชา
จารณสัมปันโนสุขโตโรกวิทู อนุตตรโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะ ติ
อันธมยังพุทธาภิคีติงกโรมะเส
พุทธวารหันตวรตาทิคุณาภิยุตโต โสธาภิยานกรุณาหิสัม คตโต โพเทสิโยสุชนะตังกามรังวสุโร วันทามหังตมรณังศิราสาชิเนนทัง พุทโธโยสัพพปานินางสารนัง เขมมุตตมัง ธัมมานุสติ วันทามิตังสิเรนะหัง พุทธาสาหาสมิทาโสวา พุทโธเมสามิกิสโร พุทโธทุกขัสสกาตาจา วิทา จะหิตัสเม พุทธาสาหังนิยาเทมิ สาริรันชีวิตันจิทัง วันทันโตหังจริสามิ พุทธาเสวสุโพธิตัง นาทิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง
เอเต
นาสัจวาเชนะ วาทายังสาธุสาสเน พุทธังเมวันธมาเนนะ ยังปุญญังปสุตังอิทา สาเพปิอันตรายาเม มาเหสุงตัสเตชะสา กายเยนวาจายวเจตสาวา พุทเทกุกัมมังปะกตังมยายังพุทโธปฏิคานหาตุอัจจยันตังการันตเรสังวริตุงวาพุทเท
อันธมยังธัมมานุสตินยังกโรมะเส
วาคาโต ภะคะวตาธัมโม สันทิทิโก อากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนายิโกปัจจตัง ทิตาโพวินโยหิ ติ
อันธมยังธัมมาภิกีติงกโรมะเส
วาคาตตาทิคุณโย ควะ นัสโย โยมาคปาคปริยาติวิโมขเพโท ธัมโมกุโรกปตนาตถาทาริธารี วันทามหังตมหารังวรธรรม มะเมตัง ธัมโมโยสัพพปานินางสรณังเขมมุตตมัง ติยานุสติฐานังวันทามิตังสิเรนะหัง ธัมมัส สมิทาโสวา ธัมโมเมสามิกิสโร ธัมโมทุกขาสกตาจาวิทาตาจหิตสเม ธัมมาสาหังนิยาเทมิ สาริรันชีวิตันจิทัง วันทันโตหังจริสามิ ธัมมาเสวสุธรรมตัง นาทิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัฏยังสาธุสาสเน ธัมมังเมวันธมาเนนะ ยัง
ปุญญัง
สุตังอิทา สัพเพปิอันตรายาเม มาเหสุงตัสสเตชะสา กายเยนะวาจายาวเจตสาวา ธัมเมกุกัมมังปะกตังมยายังธัมโมปฏิคานหาตุอัจจยันตัง การันตเรสังวริตุงวะธัมเม
อันตมยังสังฆานุสตินายังกะโรมะเส
สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยาทิทางจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโย ทักขินายโยอัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติ
อันตมยังสังฆาภิกิติงกโรมะเส
สัทธัมมโช สุปฏิปติกุณาติยุโต โยธาภิโท อริยปุคลาสังฆเสโท ศีลาธิธรรมปวราสย ยจิตโต วันทามหังตมริยานาคนังสุสุทัง สังโฆโยสัพพปานินางสารนังเขมมุตตมัง ตติยานุสติฐานังวันทา มิตังสิเรนะหัง
สัง
คาสาหาสมิทาโสวา สังโฆเมสามิกิสโร
สังโฆ
ทุกขาสกาตาจาวิทา จาหิตสเม สังฆาสาหังนิยาเทมิ สริรันจีวิตันจิทัง วันทันโตหังจริสามิ สังฆาโสปฏิปันนตัง นาทิเมสารนังอัญญัง สังโฆเมสารนังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัฏยังสัตุสาสเน สังฆังเมวันธมาเนนะ ยังปุญญังปสุตังอิทา สัพเพปิอันตรายาเม มาเหสุงตัสเตชะสา กายเยนวาจายวเจตสาวา สังเคกุกมังปะกตังมยายังสังโฆปฏิคานหาตุอัจจยันตังการันตเรสังวริตุงวะสังเค
กรณี
ยมาทกุสเลนยันตังสันตังปะทังอภิสเมจะสัง โอโชจะสุโมโชจะสุวโจจะสมุทุอนาติมานี ตัวสโกจะสุภโร กิโจจะสันลาหุกาโวติสันตินทริโยจะนิปโกจะอาปะคาโพกุเรสุอนันุกิต นาจะโพธังสมาจเรกินจิเยนะวิน
โย
ปะเรอุปวัฏยงสุขิโน เขมิโนโหนตุสัพเพ
สัตตา
วันตุสุขิตาตาเยเกจิปานาโพตาติตาสาวาทาวราวาอนาวเสสาธิกาวาเยมหันตา มาชิมาราสกา อนุกาทุราติ วาเยจะอธิทาเยจะทุเรวสันติอวิทุเรภูต วาสัมภเวสีวาสพเพ ตาภวันตุสุขิตาตานะปโรปรังนิโก
เป
ธนาติมันเยทกาทจินัง
เกจิพยา
โรสนาปฏิคสัญญานัญญมัญญาสตุกมิชัยยมาตายถานิยาม ตังอายุสาเอกปุตมนุราเค เอวัมปิสัพพพุท สุมาณสัมภาวะเยอปริมาณัง ตัญจะสัพพโรกัสมิ
มา
นาสัมภาวะเยอปริมาณังอุทัง
โต
จติริยันจะสัมปาทังอเวรังอสปาตังติทันจรังนิสินโน
วาสยาน
โนวายาวตาสวิกตมิโตเอ
ตัง
สติงอธิไทยพรามเมตังวิหา
รัง
อิตมาหุทิทินจะอนุปกรรมสิลวาทาสเนนะสัมปันโนกาเมสุวินัยเค
ตัง
นะหิชาตุกาปสยยังปุณเรติติ
โลกา
เคหิเมเมตัง เมตังเอ ปะเทหิเมชาพยาปุเตหิเมเมตังเมตังกันหาโกตมะเกหิจาปาน
ทะเก
หิเมเมตังเมตัง
ทิตา
ทะเกหิเมจตุปะเทหิเม
เมตังเม
ตังพะหุปะเทหิเมมา
มัง
อปาทะโกหิงสิมา
มัง
หิงสิทิปาทะโกมามังจตุปะโทหิง
สิมา
มังหิงสิภะหุปะโทสาเพ
สัต
ตาสาเพปานาสาเพภูตาจะเกวลาสาเพภาทรานิปัสสันตุมากินจิปา
มา
กมาอาปมาโนพุทโธอาปมาโน
ธัม
โมอาปมาโนสังโฆป
มา
นวันตานิสิริงสปานิอหิเวน
สิกา
ปฏิโอนนาภิสรโพโมสิกากตาเมราคากตาเมปริตาปฏิกัม
มัน
ตุโพตานิโสหังนะโมภะคะวะโตนะโมสัตตานังสัมมาสัมพุทธานัง
โล
เกสีลกุโนสัจจังโสจายโนทยาเตนะสัจเจนะกามิสัจกิริยามโนตรังอาวัน
เจ
ตวาธรรมภรังสริตวา
อุ
ภะเกชิเนสัจพลมวันยสัจกิริยามกาสหัง
สันติปา
คาอปัตตนาสันติปา
ทา
อวันจนามาตาปิตาจนิคันตาชาตเวทปฏิกมสหสาเจกเตไม มหาปัจจลิโตสิขีวัน
เต
สิโสรสกเรสานิโอทกัง
ปา
ตวายถาสิขีสัจเจนะเมสโมนาทิเอสาเมสัจปารมิติ
ยันตุ
นิเมตังอวมังคลัญจโยจามนา
โ
สกุณัน
สสะโต
ปาป คโหตุสุปินันอาการตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมตุยันทุนนิมิต
ตัง
อวมังคลัญจะโยจามนาโปสกุณัน
สัส
โตปาปะคะโหตุสุปินันอาการตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมตุยัน นิมิตังอวมังคลัญจะโยจามนา สกุณาสสะโตปาปะคะโห สุปินันอาการตังสังฆานุภาเวนะวินาสเม ตุ
สัพเพ
พุทธาภลาปตาปะเจกานันจะยังพละอรหันตานันจะเตเชนะรักขังปันธามิสัพพะโส ยามปิจเนหิปทมังอิติวันนิตัง ปาริตังมาจิมาราเมจุนเนหิปทุมาณตังทีปัง ทางปฏิทันจะชนานังอาตสัตตกังทีปทุ ทิสกาเรเนตวาโปชยามิหัง ชิตังปฏิตังไมหังขีปเมวะสมิจตุ
อันธมยังอติตาปัจเจเวคณาปาทังบนามะเส
อาจมยาอปัจจเวคิตวายังจีวรังปริพุตัง ตังยาวาเทวาสิตาสาปฏิฆาตายา โอนหาสาปฏิฆาตายา ตังสมาคสวาตาตปสิริงสัพพสัม สานังปฏิฆาตายา ยาวาเทวาหิริโกปินาปฏิชาธนาทัง อาจมยาอปัจจเวคิตวายโยบินทปาโตปริพุตโต โสเนวาทวายนามัทายนามันดนายนาวิภูสนายา ยาวาเทวาอิมัน
สกาย
สถิติยายาปนายา วิหิงสุปรติยาพรหมจริยานุกหายา อิติปุรานันจะเว ปฏิหังคามินาวันจะเวทนังนาอุปาเทสามิ ยาตราจะเมภวิสติอนวาจตา สุวิหารโรจาติ อาชมยาอปจเวคิตวายังเสนาสนังปริพุตังตังยาวาเทวาสิตาสะปฏิฆาตายา โอนาสะปฏิฆาตายา ตังสมาคสวาตาตปสิริงสัพพสัม สานังปฏิฆาตายา วาเทวาอุตุปริสยวิโนทนังปฏิสันลา ลามาทัง จมยาอปจเวคิตวายโยคิลานาปัจจยเพสะจะปริคาโรปริพุตโต โสยาวาเทวอุปานานังวยาภาธิกานังเวทนาปฏิฆาตายา อาพยาปัชชาปรมตายาติ
อันธรรมยังอุทิสนาติทานคาทายโยพนามเส
อิมินาปุญญากรรมเมนะอุปัชฌายากุณุตาราอาจาริโยปังราชมาตาปิตาจยา กาปิยามะมังสุริโยจันทิมารากุณวันนาราปิจาพระมมาลาจาอินทาจตุโล กาจเทวตายโมมิตามาโนสัจจมาชัตเวริกาปิจาสเพสัตตาสุขีโหนปุญญานิปากาตานิเมสุขัง
ยาติวิ
เทนตุขิปังปาเปทาโวมาตังอิมินาปุญญกามเมนะอิมินาอุทิเสนาจาขิปาหังสุระ วตันหุปาทานาเชทานังเยสันตาหินาธัมมายาวานิพานาโตมะนาสันตุสัพพทาเยวายาถาชาภาเวภาเวอุชุจิตังสติปัญญาสันเลโควิริยามหินามาลาพันตุโนกาสังกาตุญจาวิริเยสุเมพุทธาธิปาวโรนาโทธัมโมนาโทวารุตตโมนาโทปักเจกาพุทโธจะสังโฆนาโทตโรมะเตโสตมานุภาเวนะมาโลกาลาพันตุมา
กา
สวันทามิพันเตสัพพะอปราทังกมัทเมพันเตมยังกตังปุญญังสามินาอนุโมทิตาพัง
สา
มินากตังปุญญังไมหังทา ตปัง สาธุ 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 อนุโมทามิ